ผมคือหนึ่งนายจ้างที่อยากทำงานร่วมกับลูกจ้างอย่างไม่มีข้อขัดแย้ง สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และอยากที่จะช่วยเหลือดูแลเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับลูกจ้าง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำงานทั้งกายใจและความเป็นอยู่ เรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ไหม จะสามารถเกิดขึ้นในองค์กรผมได้หรือเปล่า และผมจะต้องทำอย่างไร ช่วยผมทีครับ หากนายจ้างท่านใดกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ ให้ติดต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ทันที เพราะวันนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ปรับปรุงและพัฒนาช่องทางให้บริการใหม่ที่ดียิ่งขึ้น กับ สี่ ช่องทางที่พร้อมช่วยเหลือรับฟังทุกปัญหาของนายจ้าง โทรเลย สายด่วน หนึ่งห้าสี่หก หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม หรือ ไลน์ Official Account แอท พี อาร์ ดี แอล พี ดับเบิลยู หรือ Facebook Fanpage กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมให้บริการเมษายนนี้นะครับ